สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเซลล์ชนนะคะ
ค่ะเซลวิจิตาค่ะ เดี๋ยววันนี้เพจอีซูซุมหานครของเราก็จะมา พูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับ อาชีพในการจัดไฟแนนซ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสาระดีๆเนาะค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีอาชีพอะไรบ้างคะที่จะมานำเสนอให้แก่ ลูกค้าเราทราบ
ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะกังวล
อ่า
ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเป็นอาชีพที่ลูกค้ากังวลที่สุดก็คืออาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ เราสองคน เซลล์พี่ตือกับเซลล์พี่ชนนะคะจะมา แนะนำ
อาชีพ
เอกสาร
นะคะอาชีพรับเหมาก่อสร้างเอกสารที่ต้องใช้คืออะไรบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องมีนะคะสำเนาทะเบียนบ้าน4ใบนะคะ2สำเนาบัตรประชาชน4ใบนะคะ3ทวินะคะทวิ50ใช่ไหมคะพี่ตือ
ค่ะใช่ค่ะก็คือ ภาษีหักหน้าที่จ่ายที่อาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะได้รับจากผู้ว่าจ้างนะคะ
ค่ะ
หรือลูกค้าบางรายอาจจะไม่มีตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ารายละเอียดกันอีกทีว่าจะต้องใช้ยังไงบ้างนะคะ
สุดท้าย ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ statement ย้อนหลัง6เดือนนะคะ
ค่ะ
ใช้แค่4รายการนี้เท่านั้นนะคะ
มีเพิ่มเติมค่ะยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สัญญาว่าจ้างนะคะจะมีสัญญาว่าจ้างเพิ่มเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะเป็น5รายการนะคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยว จะทบทวนให้นะคะ เอกสารเบื้องต้น 1 สำเนาทะเบียนบ้าน 2 สำเนาบัตรประชาชนนะคะ 3 statement ย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือน 4 สัญญาว่าจ้าง 5 ใบทวิ50
ค่ะ
แล้วจะเอาอาชีพเดียวเหรอ
วันนี้เราแนะนำอาชีพเดียวก่อนพี่ตือเป็นรับเหมาก่อสร้างนะคะ
อ๋อเป็นรับเหมาก่อสร้างค่ะ
รับเหมาก่อสร้างใช่ เราสามารถทำให้ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ไหมพี่ตือรับเหมาก่อสร้าง
ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหม
ได้นะได้ 10%
บางกรณีนะใช้คำว่าบางกรณีแต่ถ้าบอกว่า 100%เนี่ยลูกค้าบางท่านบางราย
อืม
อาจจะมีเอกสารที่ไม่ครบถ้วนนะคะต้องใช้คำว่าไม่ครบถ้วนอาจจะฟรีดาวน์ไม่ได้แต่ว่าใช้เงินดาวน์น้อยที่สุดค่ะเพราะว่าทางเพจของเรามีการช่วยเหลือแก่ลูกค้า
อืม